เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปดูแคมเปญใหม่ๆ จาก KFC ประเทศสิงคโปร์นะคะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเขาได้จับมือกับนักวาดภาพชาวญี่ปุ่น อย่างจูโนะนะคะ ที่สร้างสรรค์เจ้าแมวเหมียวสุดแบ๊ว Mofusand นะคะ เพื่อสร้างแคมเปญที่ใครๆเห็นเนี่ยก็ต้องร้องว้าว แถมยังน่ารักจนเราเนี่ยต้องกดแชร์ในทันที โดยในแคมเปญนี้นะคะเขาก็จะเสิร์ฟให้เราได้เห็นความน่ารักของเจ้าแมวเหมียวนี้ ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจสุด limited แมวในชุดยูนิฟอร์มของ KFC แมวถือถังไก่ทอด ไปจนถึงนะคะ แมวเนี่ยที่แต่งตัวเป็นไก่ ซึ่งทุกๆลายเส้นเนี่ยนะคะ บอกเลยว่ามีความละเอียดมากๆ ซึ่งถ้าใครได้เห็นเนี่ยจะต้องบอกว่าน่ารักมากๆอย่างแน่นอน หลังจากที่เปิดตัวแคมเปญนี้นะคะ บอกเลยว่าความน่ารักของเจ้าแมวเหมียวเนี่ยทำให้สินค้าหลายๆชิ้นเนี่ยนะคะ แทบจะโซเอาในเวลาอันรวดเร็ว แถมยังตามล่าสินค้าสุด limited นี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ ตุ๊กตาหรือพวงกุญแจ นับเป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่มีความน่ารักมากๆเลยนะคะ เพราะนอกจากจะเพิ่มความแปลกใหม่ให้กับแบรนด์แล้วเนี่ย ยังทำให้แบรนด์เนี่ยนะคะ ดูมีความเข้าถึงง่าย และที่สำคัญเนี่ยโดนใจคนยุคนี้กันแบบสุดๆ แน่นอนนะคะว่านี่นับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่ทำให้เราเห็นว่าแบรนด์เนี่ยนะคะ มีความเข้าใจ insight ของผู้บริโภคอย่างจริง ๆ เพราะใครจะไปคิดใช่ไหมล่ะคะว่าแมวกับไก่ทอดเนี่ยจะเข้ากันได้อย่างน่ารักขนาดนี้